สวัสดีจ้าน้องโบสวัสดีค่ะ ค่ะค่ะ มาตามข่าวดี ฝากแฟนคลับคือเก่าลูก ผู้ใดก็ตามให้แน่แม่ Porn Pharoi ตามน้องโบให้แน่ว่าซั่น ค่ะเป็นยังไงเมื่อวานนี้ได้ข่าวว่าโชคหมานติฮานอย
โชคหมานตั้งแต่วันจันทร์มาพู้นล่ะแม่
บ่แต่วันจันทร์เลยฮานอยโอ้ยวันนี้แม่พรสิบ่ยากบ่เนาะสิบ่แต่
แม่น
ถ้าส่งฮานอยให้ FC อีกบ่เนาะบางเทื่อลงคลิปน่ะมัน ผู้มักผู้บ่มักจังซี่นะฮานอยน่ะ
แม่น มันก็มีหลายอย่าง
มันก็เลยได้เป็นการส่งส่วนตัวให้เขาเจ้าบัดนี้ลางเทื่อก็ลืมส่งลางเทื่อก็ค่ายากบัดนี้ <laughs> ค่ะให้
รอบก่อนก็ได้ลาวสามตัว
โอ้มาหมานทาง
จันทร์รอบที่แล้ว
สู้เอาน้ำมันหน่อยนะเก้าอี้
เพราะว่ามันบ่เข้าเลขอันนั้นเด้มื้อวันที่16มันบ่เข้าไทยเด้มันเป็น7บ่มันเป็น1เด้
บ่แต่เขาเจ้าแม่ได้ยินข่าวว่าผู้ซื้อเป็นผัดเอาเกตใส่เอาหนึ่ง
แม่นเอาหนึ่งเขาเจ้าไปซื้อเป็นหนึ่งเขาเจ้าได้ตั้งหลายแสน
เขาเจ้าว่าเกตกับหนึ่งตัวเดียวกันก็
เป็นตัวเดียวกัน
เฮานี่แหละมันบ่สลาด
เฮาผัดซื้อตรงๆแม่ก็ซื้อตรงๆ
คือรอบนั้นเด้ที่6กับ9น่ะแม่ ก็เป็น
โอ้ยเนาะ
เสียดายพวกผู้โชคนี่ก็ถือ <laughs>
แม่น นั่งได้อยู่
อันนั้นผู้โชคนี่ก็ถือว่าเขาเจ้าดวงดีคักเด้เนาะลูกเนาะ นี่ละแม่ลางเทื่อกับปู่เพิ่นก็สิบังไว้ในจักหน่อยเนาะผู้ลางเทื่อผู้
เทิงขอเทิงหายมื้อน่ะมื้อวันจันทร์อาทิตย์ที่แล้ววันที่16เนาะมันบ่ได้ละอันบ่ได้เลขไทยบ่ได้รัฐบาลบ่ก็เทิงขอเทิงหาย
บ่ วางได้
คนเบิดหลายแล้วเด้ <laughs> จั่งซี้เป็นหยังคือบ่แม่นเป็นหยังคือบ่ให้เป็นเลข1เป็นหยังคือให้เป็นเลข7บัดทีนี้มันก็เลยมื้อแลงมามันก็เลยได้ลาวสามตัว
เออ จมให้ปู่จมให้ บ่โอ้ย
แม่นเข้าลาวสามตัว
บ่โอ้ย
สามตัวนะได้ลาวสองตัวได้ฮานอย
อืม อืม
วันจันทร์รอบที่แล้ว
วันจันทร์รอบที่แล้วเนาะ
แม่นแล้วก็มื้อโบเฮ็ดโรงทานวันเสาร์น่ะ
เออ
รถซาเล้งเนาะเพิ่นมาขนน้ำ
เออ
มันละอันนั้นมันละหักบัดนี้มันก็ออกอันนั้นออกหยังก็อ้วนออกน้อยเลยเนาะ
เออ อืม
ออกฮานอยออก
อืม
59บ่หรือ 95นี่แหละ
อืม อืม
โบก็ถ่ายอยู่ FC ก็ได้กันอยู่
โอ้ค่ะดีใจนะเพิ่นผู้เพิ่น
เมื่อวานนี้ก็ได้น้อยมื้อก่อนนี่ก็ได้น้อย
มี FC ส่งเงินมาให้ซื้อทุเรียน
บ่โอ้ยกินน้ำเด้อทุเรียน
พู้นเด้ใช่แล้วบ่
กินน้ำเด้อทุเรียน FC น้องโบซื้อFC Porn Pharoi คือบ่ว่าส่งเงินมาให้ซื้อทุเรียนนำแน่เนาะโอ้ย
เอ้า บอกไว้เพิ่นถูกเนาะเพิ่นก็โอนเงินมาให้ซื้อทุเรียน
บอก จิแม่นจิแม่นโอ้ยคือฮอด Porn Pharoi เลยเด้อแห่งแต่จอยอยู่ทุเรียนก็ได้เนาะ FC ผู้เบิ่งก็ได้ บัดนี้ได้ฝันได้หยังไปลูกม่วน
รอบนี้บ่
จ้ะเลย
ยังบ่ฝันเด้แม่
บ่แล้วบัดนี้เฮาสิ จับหยังก่อนเดี๋ยวปิงปองเว้าบ่ถือจักเทื่อ
จับปิงปอง เหมือนเดิมค่ะ ก่อนหวยออกหนึ่งวัน
เนาะสิเป็นเอาเลิกใดยามใดบัดนี้แม่พรก็สิมาถึง
ฤกษ์ใดยามใด
ประมาณ
แต่ว่าบ่มีรำในรอบนี้ จะจับเฉยๆจับซื่อ
จ้า จับซื่อๆเนาะ อืม
ๆยายว่าอยากให้จับยามแลงๆว่าซั้น
มันค่อยหมานแม่นบ่
แม่นมันจั่งเงียบ คนจั่งบ่หลาย
โอ้ ค่ะ สรุปแล้วก็คือ วันที่มันเดือนนี้มันมีจักมื้อเหรอ
31ค่ะ
31มื้อวันที่31ยามมื้อแลงแม่พรก็สิมาเฝ้าอยู่พี่ล่ะ
ได้แม่นบ่ 30หรือ31เดือนนี้เดือนหยัง
เดือนนี้อัน พฤษภา
แม่น31
31เนาะพฤษภาคม31มื้อบางเทื่อก็หลงมื้อหลงเว้นได้ลูกเอ้ย
จ้ะ แม่นคือกัน
ไป
ไปบ่ได้เซาหลาย
เออไปบ่ได้เศร้า
มื้อนี้ก็สิจับหน่อย ฝากตอน FC คือกัน
นานจับหน่อย จับตอนไหนจับตอนนี้เราเป็นหยังเฮา
บ่
เอ้า
มันออกเบิดมือเด้เนาะ
เอ้า เออแม่นแม่น
บ่มันออกตั้งแต่4โมงครึ่ง
อืม
4โมงครึ่ง5โมงครึ่ง6โมงครึ่งทุ่มครึ่ง
อืม อืม เอ้า
น้อยสามเวลาสี่เวลาพู้น
บ่ซ้ำซ่าไม่พรมากก็ไปจับฝากแหน่เห็นว่าก็ได้มันสิได้มันสิบ่ได้ถ่ายลงหลายเทื่อเนาะ <laughs> อ่า
มื้อวานนี้ก็เมื่อย จับมื้อวันพระเดะ
บ่อืมอืมอืม
จริงๆอะเพิ่นบอกว่าบ่จับก็ได้ให้จุด
จุดธูป
แม่น
อืม
โบบ่ได้จุดโบไปจับมื้อวานนี้
โอ้ อืม ก็แต่สำหรับเลขใหญ่เฮาก็สิ
เหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิม เงินเดือน โอ้ยว่าซั่น <laughs> ขอความเงินเดือนไปอ่านเงินเดือน <laughs> โอ้ยค่ะแหม่มพาโชคพิมพ์ยังบ่มาเนี่ย <laughs> วันนี้ก็สิเป็นจับปิงปองนี่เนาะ ก่อนหวยออกมื้อนึงเนาะลูกเนาะก็สิเป็นวันที่ 31
จ้ะก่อนหวยออกหนึ่งวัน 31
ตอนเย็น เนาะเพิ่นก็สิตามคือเก่าแหละลูกผู้เพิ่นฉลาดเนาะเพิ่นก็บ่แม่นฉลาดดอกเพิ่นเคยว่า
แม่น เพิ่นเคย
อ่าน
ซื้อ
1กับ7มันตัวเดียวกันเนาะ
เพิ่นว่ามันเป็นเลขอิหยังวะ เลขแปรว่าซั้น
เออเลขแปรบ่
แม่น
แม่นๆคันมัน
เลขเก้าเลขเจ็ดเนี่ยเลขแปด
เลขแปร
อืม ก็โชคดีแท้เนาะซื้อซับหน้าซับหลังคันมันของแม่พรซื้อก็สิมันได้สามตัวตรงเด้เพราะว่าถ้าซื้อสิซื้อน้อยบาทอยู่แต่ว่าหังสิซื้อ
เออ ซื้อสับไปสับมา
ซับ แม่น
เขาเจ้าว่าเล่นหกประตูว่าซั้นหกประตูคือหยัง
จ้านั่นล่ะอวยไปอวยมานี่แหละประมาณนั่นแหละคันหยิบลอตเตอรี่ก็สิหยิบจักสามเทื่อ <laughs> โอ้หกเทื่อหกเทื่อ
หกเทื่อพู้นแหล้ว
คันเลขอันนั้นค่อยอันนั้นเนาะ
มันไปเข้าอันนั้นเด้แม่720มันไปเข้าฮานอยวันที่อัน15แล้วแม่นบ่
อืม
เข้าฮานอย720 15 แต่มันไปออกออมสิน02
เออว่าอยู่พากันว่าอยู่ อ่า
แล้วมื้อนั้นมันก็มาออก
อืม
ไทยอีกหั้นเดะ
อืมมันก็เลย
012ก็ตัวเดียวกัน
เออมันก็เลยซ้ำๆไปเลยเนาะอืม
แม่น ออมสินพัน102
อืม
จักปู่เพิ่นสิอวยไปตัวใดแน่น่ะมือหนึงจักตัวใดตู่เนาะ
จักเลขหยังเป็นเลขหยังที่
หมุนไปหมุน
จักเลขหยังเป็น
ว่าโอ๊ยปู่
มา
เลขหยัง
ปวดหัวแล้วเด้สิบ่ว่า
กูบ่วินเราได้สู้สิว่า
ใครต่อมีคนทักมาถามเนาะ
อ่า
จับขึ้นมาเนี่ยมั่นใจไหมบ่รู้เด้อว่ะ
อ่า เอออันคันผู้ใดถามจังซี่บ่ต้องถามมาเด้อค่ะถามทั้งช่องก็บ่ต้องถามเด้อค่ะ
มั่นใจบ่จับขึ้นมาเพิ่นว่า
โอ้ยก็จักสิวางได้เนาะ
อ่า เออ
คันรู้จักซั้นนี่ไปขายนาแม่ยายศรีไปซื้อ
<laughs> เนาะคันมั่นใจบ่ได้เนาะลูกเนาะอันนี้ก็คือว่าแนวทางค่ะแนวทา
แนวทางค่ะ
ขยามมันบ่ถือก็อย่าด่าอย่าเว้าน้ำไผก็สิฮู้กันฮู้แล้วโอ้ยบ่มีคนทุกข์ดอก
ง แม่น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  ค่ะ แม่นแม่น
คันรู้จักคือสิรวยแล้วล่ะ
อืม
ถ้าคอมเมนต์ผู้ใดคิดว่าดราม่ามานี่บ่ต้องคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องค่ะแอดเหลือผู้หนึงค่ะคอมเมนต์บ่ดีนี่อัญเชิญออกเลยค่ะจากคอมเมนต์นี่คือว่าอัญเชิญเจ้าออกเลยเท่าไปเพราะว่าเฮาเฮ็ดเป็นแนวทางฝากตอนผู้มีบุญพาวาสนาต่อกัน
ไหว อืมผู้ใดผู้
โชคหมานก็ค่อยได้ค่ะพี่น้องค่ะบ่โชคบ่หมานก็แล้วไปเนาะค่ะคือว่าถ้ามักถ้าชอบก็คือเบิ่งถ้าบ่มักบ่ชอบก็คือผ่านไปโลดจังซี่นะเฮาเป็นแนวทางเด้
แม่นจ้ะ เป็นแนวทาง
แล้วแต่บุญ
เฮาบ่ได้ว่าเป๊ะๆจักเทื่อเด้
ซื่อ
แล้วแต่บุญไผบุญมันแล้ว
ๆแล้วแต่บุญไผบุญ
อ่า
ผู้ใดเฮ็ดไว้เพิ่นก็ได้เลยเนาะจะเฮ็ดจัง
มัน
ค่ะ
ใดแล้ว
มันเป็นบุญไผบุญมันเนาะลูกเนาะเว้าแล้วก็ได้
ถ้าเข้าลาวอีกบุก็เสาร์อาทิตย์บุก็อาจจะมีโรงทานอีก
เขาเนาะ ว่า
เพราะว่าส่วนมาก FC เพิ่นก็สิมา
แม่เห็นในนั่นอยู่ในนั่นอยู่โอ้เสียดายไปเด้เพิ่นเฮ็ดโรงทานว่าเพิ่น
เออมื้อวัน
โรงทานวัน
บ่ได้แก้
เสาร์ก็พ่อปลาไอศกรีมน้ำดีโดแหละ
เสาร์ ถ้าวันพุธวันศุกร์นี่เข้าอีกขอปู่ขอย่าซะก่อน
ค่ะ
ว่าคันแม่นเพิ่นให้ก็สิเฮ็ดทุกวันเสาร์นะ
จั่งสิเฮ็ดโรงทาน
ถ้าสมมุติว่าวันพุธเฮาเข้าเฮาก็สิไปเตรียมวันพุธกับวันศุกร์บ่ฮึลูก
มันออกจันทร์พุธศุกร์จ้ะแม่
จันทร์พุธศุกร์ลาวเนาะ
3 วันลาว
ลาว
แต่ว่าวันจันทร์มันบ่เข้าแล้วเหลืออีก2มื้อ
เหลืออีก2มื้อเหลือวันพุธกับวันศุกร์เนาะ
ค่ะ
ว่าพุธกับศุกร์นี่สิเข้าบ่
แม่น ถ้าบ่เข้าก็บ่มี
อืม คันบ่เข้าบ่ได้ลงทานเด้
บ่มีโรงทาน <laughs> เอาเฮาก็สิเอาปัจจัยมาแต่ไสล่ะเนาะลูกเนาะ
แม่น แม่น
อืมก็เฮ็ดบุญให้เพิ่นนั่นล่ะ
ก็บอกปู่อยู่คันอยากให้เฮ็ดก็ต้องมีเงินขอแหน่เงินหั้น คันบ่มีเงินมันสิเอามาแต่ไสมาเฮ็ดให้
ขอ
บ่ได้
เฮ็ดบ่ได้
เนาะ ถ้าอยากให้ลูกให้หลานเสริมบารมีเพิ่นว่าเป็นลูกเป็นหลานปู่พญานาคเพิ่นมักสร้างบารมี
แม่น เพิ่นมักเฮ็ดบุญ
ถ้าสิให้สร้างบารมีเพิ่นก็ต้องประทานทรัพย์ประทาน
เพิ่นต้องประทานทรัพย์ให้เรา
โชคมาให้เฮาเนาะเฮาก็สิเฮ็ดต่อได้แม่นบ่ลูก
บ่ประทานเฮาก็เฮ็ดไปบ่ได้
เพราะว่าเฮาไปขอเพิ่นบ่ได้เด้ปู่เด้แม่นบ่ก็บอกปู่คือกันเนาะ
ต้องขอปู่ขอย่า
ขอได้แต่กับปู่กับย่านี่ล่ะไปขอแนวสิมาเฮ็ดโรงทานบ่ได้เด้อปู่เด้อมันต้องเอาปัจจัยไปแลกเนาะ <laughs> ต้องเอาปัจจัยไปแลกเพิ่น ก็ถือว่าผู้เพิ่นยังดวงดีที่น้องให้720เนาะลูกเนาะเพิ่นก็ไปซื้อ 120 แต่มัน
ค่ะ 1 2 เพิ่นก็ไปโต๊ดไปอิหยังเพิ่น
โอ้จะแม่นสลาดเนาะคือบ่บอกทางช่องนำแหน่ <laughs> ฉลาดแต่ว่าแต่เก่าเพิ่นว่าถ้า1กับ7นี่มันเป็นตัวเดียวกัน
แม่น 6กับ9จั่งซี้แหละ เราเพิ่นบ่รู้จั่งซั้นล่ะแม่
ค่ะแม่น มันผัดอวยหน้าอวยหลังเนาะลูกเนาะมันจะละมัน
จ้ะ
อีหยังมันก็เป็นไปได้เนาะลูกกลมๆเนาะลูกเนาะ
แม่
ค่ะ
จักเพิ่นสิหมุนไปทางใดแหล้ว อันผู้หมุนก็ดาย
จ้าแม่นๆแต่ผู้ยืนหมุนอยู่หั่น6คนยังบ่รู้จักตัวใดอยู่ไสอยู่
ยังบ่รู้ว่าสิออกตัวใดเนาะ
<laughs> แม่น เฮาก็เป็นจังบุญเฮาก็ค่อยถืกเนาะลูกเนาะเป็นบุญเก่าบุญหลัง คันผู้ใดถืกเลขนี่แสดงว่าชาติแต่ก่อนเคยท่านทำบุญไว้หลายบารมีเก่าเนาะลูกเนาะแล้วก็มาเบิกใส่ชาตินี้เด้อพี่น้องเด้อค่ะอย่าไป
จ้ะ
เห็นเพิ่นถืกสามโตนี่โยมใส่เบิดมีแล้วมาจมที่หลังบ่แม่นเด้พี่น้องค่ะ เพิ่นถืกเพราะว่าบุญเพิ่นหลายเฮาวิเคราะห์ไตร่ตรองกับโตเฮานี่ล่ะเฮาสิรู้ดอกค่ะพี่น้องแก่โตเฮานี่ล่ะว่าเฮามีบุญหรือบ่มีบุญเฮาถ้าสมมุติว่ากูบุญหน่อยกูก็ซื้อจักใบเดียว กูบุญหลายซื้อจัก5ใบจังซี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
แม่น
มันขึ้นอยู่กับตัวเฮานี่ล่ะสิวิเคราะห์ได้เองบ่ต้องให้ผู้ใดมาบอกดอกค่ะพี่น้องค่ะ สังเกตชีวิตประจำวันเจ้าของมักเฮ็ดบุญส่ำใด ถ้ามักเฮ็ดบุญเฮ็ดทานบ่เหลือค่ะจังใดก็ได้ดีแท้เนาะแม่นบ่ตามผู้เฒ่าเพิ่นพาเว้าพาว่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นสิว่าจังซั่นเนาะค่ะอันนี้เว้าสู่ฟังกันฟัง
จ้ะ แม่น
เพิ่นถูก3ตัวตรงๆบัดเจ้าของซื้อหลุยเบิดเด้อค่ะพี่น้องค่ะลางคนบุญบ่มีอันนี้เขาฮ้องบุญไม่มีเนาะค่ะพี่น้องเฮาก็ เพราะฉะนั้นก็ต้องวิเคราะห์เนาะจังน้องเพิ่นว่าหยิบขึ้นมานี่มั่นใจส่ำใดเนาะค่ะตัวน้องเพิ่นก็สิมั่นใจของเพิ่นแต่ว่ามันสิถูกบ่ถูกกันอีกเรื่องนึงเด้อค่ะ แม่นบ่น้องโบ
แม่นจ้ะ
ค่ะเนาะ เอาวันนี้ก็ มีหยังฝากถึงทางช่องบ่ลูกมาเที่ยวมาหยังบ้านวัดเฮา ตอนนี้ปู่กำลัง
จ้ะ
ติดกระจก
แม่นจ้ะตอนนี้ปู่กำลังติดกระจกถ้าผู้ใดมาเที่ยวมา นั่นอยากออกซอยเพิ่นก็ได้ซอยทำบุญนำเพิ่น
ค่ะ ค่ะผู้ละจักบาทก็แล้วแต่ศรัทธาเนาะค่ะเพราะว่า
แล้วแต่ศรัทธาเลยค่ะ
กำลังเฮ็ดหอเฮ็ดโฮงเนาะค่ะมื้อนี้
แม่น
เฮ็ดหอเฮ็ดเฮืองให้ปู่เหลือกระจกเนาะลูกเนาะติดกระจกอ้อม
จ้ะ
ค่ะผู้ใดมี จิตใจเนาะค่ะที่ว่าจิตใจใส่ศรัทธาเนาะค่ะ
บ่เอาบ่เฮ็ดตะไคร้หั่นมื้อนี้
เพิ่นกำลังบูรณะเพราะว่ายามฝนนี่ฝนมันจะสาดแหมแม่ข้างในจะเปียกเบิดเพิ่นก็เลยอยากติดกระจก
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ โอ้ยามฝนมาลมแห้งเนาะลูกเนาะ ค่ะวันนี้ก็สีข้าวดีก็คือ วันที่31เนาะลูก
31ค่ะ
อาจสิเป็นตอนแรงๆเนาะลูกเนาะ
ตอนแลงๆ
ค่ะจังไดก็สิลงให้ทางแฟนช่องเบิ่งเนาะค่ะวันนี้แม่ก็สิขอบคุณน้องโบหลายๆเด้อลูกเด้อที่แบ่งปันความรู้แนวทางอย่างต่างๆเนาะลูกเนาะที่เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่มันสิเว้าบ่ถูกปานใดเนาะค่ะ
เว้าถึง
ก็สิแบบคล้ายๆกับว่าเพิ่นยัง
กินก็มีอยู่
ถ้าเพิ่นสิเห็นเจโตนี่คือเพิ่นจับเอาผู้เดียวก็ได้จังซี่นะอันนี้เพิ่นยังว่าให้แบ่งปันเนาะลูกเนาะให้พี่น้องเฮามีโชคมีหมานนำจังซี่นะคะพี่น้องก็อาจสิเว้าบ่เก่งเว้าบ่ถูกปานใดเด้อค่ะพี่น้องค่ะกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อค่ะเอาบัดนี้แม่ก็ขอบคุณน้องโบหลายๆจ้าลูกขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ